สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผม ในช่องวิธีลุยสวนอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ผ่านไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ รักใน ชอบในการเกษตรนะครับแล้วก็ อาจจะชอบมากที่สุดนะหรือว่าชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับ หรือว่า ไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ว่าอยากจะ รับฟังรับชมอ่าก็ไม่ว่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็อยากจะหาสิ่งต่างๆนานาที่เอ่อเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนะครับ ครับ ก็วันนี้นะครับอยากจะพูดถึงเรื่อง เอ่อ เอ่อแรงงานนะครับ แรงงานที่ ทำนะครับเกษตรนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ เขาคุ้มค่าไหมนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับแรงงาน ที่ ไม่ใช่การเกษตรก็เป็นแรงงานอของที่ไปสร้างตึกนะครับเป็นอาคารถล่มก็สูญเสียไป เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็ แน่นอนว่าการเกษตร ของเราเนี่ยต้องใช้แรงนะครับ ก็เหมือนกับงานอื่นๆนะพี่น้องนะครับ ก็ต้องใช้แรง งานที่เราจะใช้แรงผลักนะเราก็ต้อง มีอะไรที่ เป็นปัจจัยให้เราได้ทำนะครับ แน่นอนว่า ถ้าเรา อยากจะทำแต่ว่าไม่ได้ผลตอบรับอะไรนี่เราก็ ต้องได้เลิกในที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วนะครับ เรามีแรงผลักนะครับแรงผลักนะ เกิดขึ้นจากอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ แรงผลักนี่เกิดขึ้นจาก หลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับ แรงผลักใน ความอยากจะ มีอยากจะได้นะครับอย่างเช่นว่า ได้ สิ่งต่างๆ อย่างเช่น ได้ ได้เงินนะครับได้ รถ ได้ ลูก ที่ส่งลูกส่งเต้าไปเรียนหนังสือนะครับนี่คือรายได้ออกมานะครับ เป็นแรงผลักนะครับ หรือว่าอยากจะ มีพื้นที่ในการใช้สอยต่างๆนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นแรงผลักนี่นะพี่น้องเป็นอุโมงค์ของยางพาราเขาก็ทำเยอะเหมือนกันพี่น้องดูข้างๆนะสองฝั่งทางนี้เยอะนะครับเต็มไปหมดนะพี่น้อง ก็ เป็นแรงผลัก อีกอย่างหนึ่งว่า แรงงานที่เราจะทำนี่ ถ้าเราต้องใช้แรงนี่ แน่นอนมันมีสองแรงนะพี่น้องคือ คือหนึ่งก็คือแรงกายเนี่ยก็คือก็เป็นแรงนะฮะ อันที่สองก็คือ แรงที่สบายหน่อยก็คือ อ่า อ่าแรงโดยใช้ อ่าใช้สมองนะครับ ที่ วางแผนนะที่ว่าก็จะเบาลงนะครับการใช้สมอง ในการวางแผนในการคิดในการหาวิธีต่างๆที่ว่า ทำยังไงนะครับ สิ่งที่เราทำนะที่ว่าทั้งออกแรงทั้งกายใจและก็สมองนี้จะ ได้ผลมากที่สุดนะครับต้องมีการ ถ้าเราจะคิดว่า ลงเหนื่อยแล้วนะครับพี่น้องอนอกจากที่ว่าเป็นแรงงานรับจ้างนี่พี่น้องอันนี้เลือกไม่ได้นะครับเขาให้ทำยังไงก็ต้องทำนะครับตามเวลาของเขานะครับ ถ้า ทำดีเขาก็ เลื่อนเป็นหัวหน้าเป็นอะไรให้นะครับอันนี้ก็เป็นปกตินะครับ แต่ว่าอันที่ของเราพูดนี่ก็คือว่า แรงที่เราจะออกนะในส่วน ที่เรา เรามีต้นทุนอยู่แล้วนะพี่น้องเพียงแต่ว่าเราจะหาวางแผนยังไงให้มัน ดีที่สุดนะพี่น้อง อย่างแรกเลยเกษตรกรนี่ต้องดูฟ้าดูฝนนะครับพี่น้อง ที่ทำนี่ไม่ใช่ว่า ทำ ตามอำเภอใจตัวเองก็ก็ลำบากอยู่นะพี่น้องอย่างเช่นการไปกรีดยาง เอ่อ อ่าไม่ดูฟ้าดูฝนนี่ไม่ดูหน้าแล้งอ่าไม่ดูหน้าหนาวนี่อ่าอ่าหน้าหน้าฝนนี่ก็ฝนตกหนักพี่น้องเอ่อหน้า หน้าแล้งนี่ อ่าก็ เรียกว่าน้ำยางไม่ค่อยออกนะพี่น้องทำยังไงในรอบปีหนึ่งนี่เราจะมีเอ่อ เวลา ที่ให้ เอ่อ แรงของเรานี่ ได้สามารถที่จะทำเงินให้สูงที่สุดนะครับหรือว่า ทำกำไร ให้ได้มากที่สุดนะพี่น้องแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยการผลิตการเกษตรด้วยนะพี่น้องต้องดูดีๆว่า ทำแล้วนี่ ตัวไหนมันไปตัวไหนมันขาดทุนนะครับหรือว่าเริ่มแล้วก็ขาดทุนเลยนี่ก็ก็มีนะครับ แม้กระทั่งที่บอกแหละหน้าฝนอย่างเงี้ย ไปกรีด รู้ว่าฝนจะตกก็ไปนะครับนะไปปรากฏว่ากรีดหมดพอดียังไม่หยอดกรดนี่เออฝนตกลงมาเป็นไงพี่น้องนะครับก็สูญเสียหมดนะครับอ่า หรือว่า จะปลูกมันนี่พี่น้องอ่า เรามาปลูกช่วงฤดู แล้งนี่เห็นว่าจะไปขุดตอนที่มันเยอะๆนะพี่น้อง ปรากฏว่ามาปลูกหลังเดือนมกราเนี่ยเดือนมกรากุมภาไปนี้พี่น้อง อัตราการติดนะครับยากมากนะพี่น้อง ถ้าไม่มีน้ำนะอ่ามันมันหลายส่วนนะพี่น้องการที่เราจะเอ่อออกแรงนี้ ก็ขอให้พี่น้องอ่าได้คิดถึงความคุ้มค่าที่สุดนะครับ ในการใช้แรงนะครับ ก็ขึ้นถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยว ค่อยคุยกันอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ